ซุปมะเขือ สวัสดีครับพบกับผมเซียงแฮ็คอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มีเมนูแซ่บมาแนะนำเพื่อนๆพี่ๆอีกแล้วครับ กับเมนูซุปมะเขือใส่ปลาทูกินกับผักสด รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับผม ซุปมะเขือนี่ก็เป็นอีกเมนูนะครับที่อร่อยแถมได้ประโยชน์อีกครับ กินกับผักสดนี่อร่อยเข้ากันเลยนะครับ ว่าแล้วก็ไปจดสูตรกันเลยครับผม ขั้นตอนแรกครับก็นำพริกกระเทียมและหอมแดงนะครับ ไปคั่วก่อนนะครับ เมื่อคั่วจนสุกแล้วครับ ก็พักให้เย็นก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปครับ ต้มน้ำครับผม ใส่มะเขือเปราะลงไปครับ โรยเกลือนิดหน่อยนะครับ สำหรับสูตรผมก็เอาปลาร้านะครับ เป็นตัวๆครับ ใส่ตะแกรงแล้วก็ไปจุ่มลงน้ำร้อนนะครับ ตามด้วยปลาทูครับ ลงไปต้มด้วยกันเลยครับ เมื่อปลาทูสุกแล้วครับ ตักขึ้นก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็รอจนมะเขือสุกนะครับ แต่อย่าให้สุกมากนะครับ จะเละจนเกินไป เอานี้ครับ พอดี เมื่อพริกปลาทูและมะเขือครับ เริ่มเย็นแล้วก็มาตำกันเลยครับผม ใส่พริกกระเทียมหอมแดงครับ ลงไปตำก่อนเลยครับ ตำไปครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อปลาทูครับผม ลงไปเลยครับ ใส่มะเขือเปราะต้มของเราลงไปได้เลยครับ ก็ค่อยๆตำมะเขือนะครับ ให้เข้ากัน ระวังกระเด็นด้วยนะครับผม ก็ใส่น้ำปลาร้าที่ต้มกับมะเขือครับ ของเราลงไปเลยครับ ใส่ต้นหอมกับผักชีฝรั่งครับ โรยลงไปเลยครับ แล้วก็ขาดไม่ได้คือสาระแหน่ครับ เพิ่มความหอมครับ ก็ตำโคเลครับ คนให้เข้ากันนะครับผม นี่ครับ หน้าตานี่น่ารับประทานมากเลยครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยนะครับผม เสิร์ฟพร้อมกับผักสดนะครับ แต่งจานด้วยใบสะระแหน่นิดหน่อยครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ เมนูซุปมะเขือครับ ใส่ปลาทูแซ่บๆครับ เพื่อนๆพี่ๆนี่สามารถทำตามกันได้เลยนะครับ วันนี้ได้กินกับผักนะครับ มีถั่วแล้วก็แตงกวาแล้วก็ผักสลัดนะครับ แล้วก็เป็นยอดสะระแหน่ครับผม สำหรับวันนี้กินกับข้าวสวยครับ ถ้าได้ข้าวเหนียวมานี่คงดีเลยครับผม วันนี้ก็ได้ไก่ย่างนะครับผม กินกับไก่ย่างด้วย รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ เมนูนี้